อืมคุมโค้งได้ดีนะครับ ก็ยังเกาะถนนอยู่ดีนะครับ นี่ผมไม่ได้จูนนะครับ ลองขับดูว่าเข้ากับมือเราหรือเปล่าเหมาะสมกับการขับขี่ของเราไหม ใครเข้ามืออยู่แล้วก็อยากได้รถทองสักคันนะครับ เก็บไว้ใช้ในการที่อัพถ้วยอัพแต้มนะครับ ใช้ในการขับแข่งขับขี่กับเพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม RACING MASTER เซิฟ SEA นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพามาดูตู้นะครับ ตู้สุ่มกาชานะครับที่เข้ามาใหม่ทั้งหมด สาม ตู้นะครับ แต่เราจะมาดูทีละตู้นะครับผมในคลิปนี้ก็จะมาดูเจ้า Pagani คันแรงเลยครับ คันที่เพื่อนๆอยากจะได้ หนึ่งในรถที่บอกเลยได้ว่าน่าขับน่าขี่เหมือนกัน กับเจ้า Pagani ตอนแรกคิดว่าจะเป็น McLaren P1 ตอนนี้เป็น Pagani มาก่อนนะ ในเซิร์ฟ SEA อ่ะเราเข้ามาดูที่ status กันนะครับผม เอ้ยอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่าเขาแจกให้สุ่มฟรีนะครับ สุ่มฟรีสามครั้งนะ ตอนนี้สุ่มฟรีอยู่นี่ เมื่อวานก็สุ่มฟรี วันนี้ก็สุ่มฟรี สุ่มฟรีสามครั้งนะ เอากดไปได้เผื่อได้ อ้าย เผื่อฟุก เผื่อฟุก <laughs> ดูดิ อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ โอเค บางคนก็ฟุกได้นะ ต่อมานะครับ เราจะไปดูที่การทดสอบของเครื่องยนต์กัน ตรงนี้นะครับ ความสามารถของเจ้า Pagani นะครับ ความนะครับ ความเร็วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง อัตราเร่ง เจ็ดจุดแปด นะ เลี้ยว แปดจุดสี่ ดิฟวงใน เจ็ดจุดสาม แล้วก็ดิฟวงนอก วงกว้างนะครับ แปดจุดสาม ดิฟวงใน เจ็ดจุดสาม พูดผิด <laughs> ถ้าเกิดอัพระดับขึ้นเป็น ECU ห้า ความสามารถจะเอ็นเอียงไปทางด้านดิฟวงนอกนะครับผม อัตราการเร่งเลี้ยวนะครับความเร็วสูงสุดนะ รถนี้เหมาะกับการ อ่าทางโค้งเขาบอกว่าค่อนข้างไปทางโค้งนะ อันนี้สนามที่ขับได้ดี ความคล่องตัวอยู่ที่สองนะครับ ทรงตัวสาม เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง แต่ว่าเราต้องมาดูการขับขี่อีกทีนึงนะครับ ผมจะเลือกไปที่ อี ซี ยู หนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะทดสอบรถนะครับ แล้วก็การปรับจูนผมยังไม่ปรับจูนแล้วกันนะตอนนี้จูนที่เขาแนะนำมาให้ ไปทดสอบสนามกันเลยนะครับ แต่ก่อนนั้นเลือกสนามก่อน สนามนี้ดีกว่า อันนี้เป็นไม่มี อี ซี ยู นะ อืม ดูเหมือนนิ่งๆเรียบๆเลย อืม คุมโค้งได้ดีนะครับ อัตราการเร่งค่อนข้างจะดีเลย เวลาเลี้ยวเวลาโค้งนะเห็นอ่าด้านท้ายมันจะปัดนะ รถคันนี้จะเป็นปัดท้าย เหวี่ยงเหวี่ยงก้นนะครับ เหวี่ยงท้าย มาครับ อืม โอเคเลย แบบนี้เบี่ยงไป อืม ค่อนข้างดีเลยครับ เพชรใครเหลือ เพชรใครพอกดเลย สะสมไม่ใช่ละกดไปสะสม คุมโค้งค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่ไม่ค่อยสะบัดหลุด อันนี้ผมจูนไม่ได้จูนอะไรนะ อันนี้เป็นหนึ่งล้วนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากแรงก็ต้องจูนเพิ่มเอ่อ top speed เข้าไป ปรับเครื่อง ได้ตัวฟรีมา หนึ่งตัวเป็นการทดสอบทดลองนะ มาเข้ามาทดสอบต่อนะครับ เรามาทดสอบกันที่ตัวนี้เลยครับ ห้าเมตรไปเลยนะครับ ไม่ต้องปรับจูนนะ ทดสอบที่สนามเดิมก่อน มาดูครับ อันนี้ห้าเมตรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงขึ้น เดี๋ยวต้องดูจังหวะด้วยนะ เพราะว่าเมื่อแรงขึ้นจังหวะก็จะเปลี่ยนไป อืม พุ่งกว่าเดิม พุ่งกว่าเดิมจริงๆครับ อือหือได้อยู่ ผมเกือบหลุดเลยเมื่อกี้ อืม อัตราการเร่ง สูงขึ้น ความสามารถในการเลี้ยวเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังเกาะถนนอยู่ดีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จูนนะครับ ขับง่ายอยู่ครับ ถ้าไม่จูนนะ แต่ถ้าจูนก็จะเร็วกว่านี้ อ๋อ จะหลุดไหม โอ้โห เกือบหลุด พอได้อยู่ เอ้ยเอ้ย จะหลุดแล้ว ดึงกลับมาได้ โอ้โห เร็วครับ เร็ว นี่คือ ห้า เมตร แรง อันไหนเราลองมาเปลี่ยนสนามดูนะครับ เปลี่ยนเป็นสนามตัวนี้ดู อ่า สนามนี้ หนึ่งหนึ่งใช้งานได้ดีอยู่นะ ไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้แรงมาก ทำการเทสนะครับ หลายๆอย่างนะ เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจในการที่จะสุ่มนะครับ เจ้ารถ Pagani โอเคหรือไม่ถ้าอยากได้ก็ รู้สึกว่า อ่า ได้เข้ามืออยู่ แล้วก็อยากได้รถ ทองสักคันนะครับ เก็บไว้ใช้ในการที่อัพถ้วยอัพแต้มนะครับ ใช้ในการขับแข่งขับขี่กับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ลองขับดูว่าเข้ากับมือเราหรือเปล่าเหมาะสมกับการขับขี่ของเราไหม ขับแล้วรู้สึกยังไงนะครับ ตอนนี้ให้ลองเทสดู ปึ๊บ อืม ถึงปัดเยอะก็สามารถอัตราการเร่งสูง อันนี้มันห้าเมตรนะครับ มันก็เลยไปได้ดี แต่หนึ่งเมตรก็ผมว่าก็ใช้ได้นะ โอ้ยหลุด อืม คุมสนามได้ดีอยู่ครับ โอเคครับผม อ่านะครับ ทีนี้เรามาสรุปดูนะครับกับเจ้า Pagani นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เจ้า Pagani คันนี้เหมาะสำหรับนะครับทางโค้งๆพวกเนี้ยถ้าโค้งเยอะนะ Pagani ถือว่าโอเคอยู่ได้ดีอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับ Chiron ไปเลยนะครับ Chiron เป็นสายทางตรงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเจอทางตรงเยอะเนี่ย เราก็ต้องเสียเปรียบแน่นอนนะครับต้องยอมเสียเปรียบแน่นอนว่าทางตรงอ่ะ Chiron มันจะกินขาดแน่นอนดึงขาดแต่ถ้าเกิดทางโค้งเยอะๆก็เสร็จอาจจะเสร็จเจ้า Pagani ไป นะครับเพราะว่าการคุมจังหวะการโค้งอะไรดีนะครับก็เหมือนกับเจ้า Spyder นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับที่กินเก็บทางโค้งอะไรพวกนี้ อย่าลืมสุ่มฟรีนะครับสุ่มฟรีอย่าลืมนี่นี่ได้ตั๋วไปละเตรียมตัวเลยให้พร้อมแล้วตอนนี้นะครับเจ้า Pagani น่าสนใจเหมือนกันนะครับใครเหรียญพอเออใครเพชรพอนะครับสามารถกดสั่งซื้อสั่งสุ่มได้เลยนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ คุมโค้งได้ดีนะครับ ก็ยังเกาะถนนอยู่ดีนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จูนนะครับ ลองขับดูว่าเข้ากับมือเราหรือเปล่าเหมาะสมกับการขับขี่ของเราไหม ขับแล้วรู้สึกยังไงนะครับตอนนี้ให้ลองเทสดู ปึ๊บ อืม ปัดเยอะก็สามารถอัตราการเร่งสูงอันนี้มันห้าเมตรนะครับ